ปลาจ้า กุ้งจ้า สวัสดีค่ะ กินจุ๊บจิ๊บนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำนี่เลย แซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลี และกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี ที่กำลังโด่งดังอยู่ในตอนนี้ แล้วก็มีหลายคนเลยที่อยากลองชิม ตัวเราเองก็อยากลองชิมเหมือนกัน วันนี้ก็เลยสั่งมานะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกันเลย เดี๋ยวเราจะมาแกะ
กันเลยนะคะ เขาซีลมาอย่างนี้เลยดีมาก อุ้ย
กระป๋องหนึ่งนี่หนักห้าร้อยกรัม มาดูกันว่ากระปุกหนึ่งเนี่ยได้เยอะขนาดไหน เทเลยจ้า โอเคค่ะ เมื่อกี้เราเทแซลมอนไปแล้วเนาะ คราวนี้เป็นกุ้งนะคะ กุ้งดองเกาหลีเหมือนกันร้านเดียวกัน นี่นะคะ แซลมอนแล้วก็กุ้ง มาค่ะ เรามาเริ่มชิมกันเลยนะคะ เริ่มจากแซลมอนก่อน โดยการไม่จิ้มอะไรเลยนะ มันก็จะมีความหวาน ความเค็ม ตัวแซลมอนนี่ก็จะแบบว่าหนึบๆนะคะ จะหนึบๆ ถ้าเป็นรสชาติของหนูเอง มีความรู้สึกว่ามันเลี่ยนไป ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ด ทำไว้เลยค่ะ มาชิมกุ้งกันค่ะ กุ้งจะกรอบๆเด้งๆนะคะ อร่อยอยู่อันนี้ แต่ก็ต้องจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ดีเนาะ เพราะว่ามันจะจืดๆหวานๆยังไงไม่รู้อะค่ะ มาค่ะ เราลองมาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ นี่ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มไปเลยในน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราทำเอง อันนี้ใส่วาซาบิลงไปด้วยนะคะ ถ้าจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แซ่บใช่เลยค่ะ เป็นตัวเองมาก กินกับผักสดๆกรอบอืม อันนี้แนะนำเลยให้กินคู่กัน แต่เราเห็นบางคนนะ เอาไปทำส้มตำด้วยนะ ลองดูนะคะอืม อร่อยค่ะ ข้าวจิ้มนะ ขอกินข้าวไปด้วยนะคะ แล้วก็มีกินอีกวิธีหนึ่งแบบเกาหลีเนาะ
Okay.
ก็คือ ห่อสาหร่ายนะคะ คราวนี้นะ เรามาลอง double ค่ะ twin เลยค่ะ นี่ปลาจ้า กุ้งจ้า ใส่ข้าวนะคะ ข้าวไม่ต้องเยอะนะ เดี๋ยวเข้าปากไม่ได้ น้ำจิ้มจ้ะ น้ำจิ้ม เลยแนะนำว่าให้เยอะๆนะคะ น้ำจิ้ม อืม น้ำจิ้มไม่ถึงขึ้นไม่ได้ เต็มปากค่ะ มันพูดไม่ได้นะคะ คิดเอาค่ะ คิดเอา ว่าเป็นยังไง โอเคนะ คราวนี้มาลองกินกุ้งกันนะ กุ้งแบบห่อผักนะคะ ถ้าเป็นกุ้งแช่น้ำปลาบ้านเรามันก็จะออกเผ็ดๆเนาะ เผ็ดๆ อันนี้ก็ หวานๆเค็มๆ ซึ่งแตกต่างกันมากเลยกับบ้านเรา หลังจากที่เราได้ลองกินไปแล้วเนาะ ทั้งแซลมอนดองซีอิ๊วแล้วก็กุ้งดองซีอิ๊วนะคะ สำหรับตัวเราเนาะที่เคยกินของดิบมาที่แบบว่าเคยกินแบบจิ้มสดอะไรอย่างเงี้ย จะถนัดแบบนั้นมากกว่า แต่พอเอามาดองอย่างเงี้ยมันมีความหวานโดด เราไม่ค่อยถนัดเนาะ มันเกิดความเลี่ยนนะคะ ก็เลยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ส่วนใครที่อยากจะกินหรืออยากจะลองสั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดให้นะคะว่าสั่งทางช่องทางไหนเนาะ โอเคค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย